ไม่ได้ ไม่ได้กลัวหายว่างั้นกลัวจะหายกลัวหลงคนเยอะนี่ อยู่ยาง อยู่ยาง ยังยังยังไม่ปล่อยยัง เฮ้ย
หนูกินเองก็ได้
เอากินเองได้นี่ แต่มันจะอร่อยน้อยกว่าเฮียป้อนนิดนึงทุกคนกินฟรีเลยนะครับเดี๋ยวผมเลี้ยงทุกโต๊ะเองวันนี้วันนี้อาจจะเพิ่งเคยเจอแต่ผมเลี้ยงทุกคนเองครับผม
เขามองเนี่ย
เขามองหน้าจริงเรื่องจริงของเขาทำไงอ่ะ
โอ้ยอัธยาศัยดีเกินอ่ะคุณพ่อ เวลาไปเที่ยวกับเฮียเฮียจะชอบคุยกับคนนู้นคนนี้ ซึ่งเวลาเฮียคุยก็จะผมก็จะเขิน
อาหารของหวานหลายร้านมากแล้วมีของใช้แล้วก็มีประวัติของโอทาวนะครับผมแล้วมีบาร์รีสอร์ทหลายอย่างมากเหมือนซึ่งตรงนี้มันเปิดมาใหม่แล้ว รถแดงเอ้ย เราก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผมเขาบอกห้ามเลี้ยวซ้ายเราก็จะตรงไป
หนูตื่นค่ะ ตื่นแล้ว ตื่นไปอาบน้ำแล้ว ตื่นแล้วไปอาบน้ำแล้ว
ไม่เอาจะนอนยกกับหนู
สบายเกินแล้วไปเที่ยวก่อน เดี๋ยวพาไปกินของอร่อยเร็ว
กินอีกแล้ว โอ้ย
ไปอาบน้ำค่ะ
โอม
เชื่อแล้วว่าทริปกินจริงหนูตัวหนักขึ้น
โอ้โหอันนี้เวอร์มากเดินเองเดินเองก็ได้
ไปอาบน้ำแล้ว
ไม่อาบใครเขาอาบน้ำตอนเช้ากัน
จริงปกติหนูไม่อาบตอนเช้านี่หว่างั้นหนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยอย่าลืมเอาผ้าเช็ดตัวเข้าไปด้วย
จะเอาไปเลย
ถิ่นเฮียหนูชอบ เปลี่ยนชื่อรายการด้วย อะไรที่รู้สึกว่าลำบากอยากให้หนูลอง
ดูว่าลงไม่หลายรอบอยู่
เฮียลงก่อนหนูอีก เอาจริงนะน่าจะลำบากผมด้วยละอันนี้หนูเห็นอะไรไหม
อะไร
ความรัก
เพื่อนเฮียโม
ตื่นเร็วไปอาบน้ำเร็ว
ไม่เอาจะนอนยกกับหนู
เดี๋ยวพาไปกินของอร่อยเร็ว
กินอีกแล้ว หืม
อันนี้อร่อยมาก ให้เลย
หอมโห
ห้าพันแคลอรี่คำเดียว บูชาเลยเหรอ
ให้เลยอร่อยมากใช่ไหม
ไม่เหรอวันนี้ใช่หนูกินเยอะมาก เฮียกินไปไม่กี่จาน
หมด เวอร์เฮียก็กินอันนี้อันนี้
เอาจริงทริปนี้เป็นทริปรีวิวอาหารปะ
จริงชิปกินปะเนี่ย ตื่นแล้วหนู
ตื่นเร็วมากปกติตื่นเช้าเฮียเนี่ย
ตกใจ เฮียอยากไปดูวิวตรงนู้นพาไปหน่อยได้ไหมเมื่อกี้ออกไปดูข้างนอกมาสุด
เอาหนูอยากไปดูข้างนอกใช่ไหม
ใช่ตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยดิไม่อาบน้ำก่อนเหรอ
แล้วเดี๋ยวจะไป ล้างหน้าแปรงฟันก่อน
ได้เฮียขอเข้าก่อนขอบคุณครับ
ไม่ได้หนูต้องเข้าก่อน
ใช่พาหนูไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะพาหนูไปกินข้าวเพราะเฮีย research แล้วว่าสถานที่หนึ่งเนี่ยสวยงามมากๆมีทั้งกาแฟมีทั้งข้าวด้วยไปกันเลยไหม เราชื่อพฤกษ์แปลว่าต้นไม้ชวลินแปลว่า
แต่
แปลว่า
น้ำที่บริสุทธิ์ น่าจะใช่นะถ้าหนูจะไม่ผิด
โอ้ย แปลว่าต้นไม้ต้องการน้ำที่บริสุทธิ์เพื่อแบบว่าต้นไม้จะได้เติบใหญ่เติบโตได้สมบูรณ์แบบมันเป็นสิ่งของที่ควรคู่กัน
จริง มีต้นไม้ก็ต้องมีน้ำ
หนูช็อตเฮีย
รู้ไหมว่าการรออาหารมันง่ายกว่าการที่รอเธอแต่สำหรับหนูอ่ะการรออาหารมันทรมานกว่ารอเธอเชื่อดิ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอาหารไม่มา
หืม
มีอะไรหนู
ไม่ยุ่ย อร่อยเออนี่อร่อยมาก
ทุกคนอันนี้คือเกร็ดความรู้สั้นๆ by ซีพฤกษ์เวลา dirty อ่ะไม่ต้องไปคนค่อยๆจิบ
ว่า
เวลาเราจิบอ่ะ ระหว่างชั้นที่เขาแบบว่าผสมมามันจะค่อยๆ mix ไปกับปากเราเรื่อยๆเวลาตอนเราดื่มบางคนชอบสั่ง dirty มาเอ้ยเห็นมันสีมันคนละชั้นแล้วชอบคน ต้องแบบว่าค่อยๆคนเราต้องชอบคนอยู่แล้วไม่ชอบผี
แล้วถ้าเขาชอบคนล่ะ ก็ให้แหละ ขอมือหน่อยนิ้ว แล้วก็ต้องมาตรงนี้
ไปไหน
ไปตรงนู้น หนูมีบางสิ่งจะให้เฮีย
ตรงนู้นคือตรงไหน ใช่อ่ะ ไปไหน
<laughs> ไปตรงนี้
ดึกแล้วไปไหน
ถึงแล้วอยู่นี่
สไปร์เหรอ ชัวร์ ปกติไม่เคยทำแบบนี้
<laughs> คุณคุณไหม
คุ้น
<laughs>
เซอร์ไพรส์เยอะมาก
อืม
เย็นจริงด้วย
โหยสวย
เดินเบาๆนะเดี๋ยวลมมัน
อืมรู้แล้ว
พอแล้ว เขิน
รู้ละ
มาแล้วถึงแล้วนี่ อยู่ตรงนู้น
โอ้โห วางเยอะมากเดี๋ยวเก็บเหนื่อยอีก
เฮียต้องช่วยหนูเก็บ
อันจะถ่ายไปตลอดเลยเหรอ
นี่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 
โอ้ Happy Birthday โอ้โห เค้กก้อนแรกเลยเนี่ย
นี่ Happy Birthday
เป็นเค้กมะพร้าวด้วย
Happy Birthday
หนูไปซื้อมาตอนไหน
ไม่บอก หนูแอบสั่งไว้แล้วหนูแอบเอามา
อืม
เมื่อในโอกาสวันเกิดอายุครบ สามสิบสาม ปี
ไม่ต้องเน้น
เลขสวยมาก
ซื้อหวยได้
ปีที่ สามสิบสาม นี้เป็นปีที่มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็มีขอให้เฮียมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่ปวดหลัง ไม่เจ็บเข่า ไม่ก๊อกแก๊ก แล้วก็ตัดเล็บ ตัดเล็บเลือดไม่ออก แล้วก็
โอ้โห
<laughs> ขอให้ <coughs> อืม ขอให้นอนหลับด้วย เพราะว่าเฮียบอกว่าช่วงนี้นอนไม่หลับ ก็อาจจะทำให้พักผ่อนน้อย
หลับไปเลยทั้งปี
อืม ก็ขอให้นอนหลับแบบหลับสนิททุกคืน นอนหลับฝันดี ฝันบ้างไม่ฝันบ้าง คิดหวังอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างตามนั้น และที่สำคัญขอให้ปีนี้ซูเปอร์ซันที่ rebrand ขายดิบขายดีคนซื้อเยอะทั้งคนไทยแล้วก็ inter fan ด้วย
สาธุ สาธุสาธุสาธุ
ขอให้แบรนด์ดังไปทั่วโลกเลย
อุดหนุนกันเยอะนะคะเอ๊ก็ขอให้หนูมีความสุขเหมือนกัน
อืม
ขอบคุณมากที่มาเซอร์ไพรส์ขอให้มีความสุขกับทุกสิ่งอย่างสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้อาบน้ำด้วย
จะพยายามนะ
จริงๆหนูอาบอยู่แล้วนะครับผมก็ขอให้กินดีอยู่ดีเป็นสุขร่มเย็นขอให้บ้านใหม่สวยงามตามสไตล์ขอให้หนูมีงานเยอะๆอ๋อ
อืม งานน้อยเงินเยอะ
งานน้อยๆเงินเยอะๆแล้วก็ขอให้หนูได้มีคอนเสิร์ตบ่อยๆเป็นศิลปินระดับโลกที่ตามความฝันเดินตามความฝันได้และมีคน
ใช่
support เยอะเงินเยอะๆปังๆที่สำคัญสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยสาธุ
สาธุขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากที่มาเซอร์ไพรส์อ่ะเป่าเป่าเป่า
สรุปวันเกิดใคร
เป่าเถอะ
วันเกิดหนูผ่านไปแล้
เป่าเป่าเป่าได้เป็นจริงไง
ว ผ่านไปสองเดือนแล้ว
เป่าเป่าเร็วเป่าเร็วเออเน่ขอบคุณมากค่ะคลิปนี้เราก็จะพักที่นี่โครงการสลานสิริเกาะแก้วรีทรีต
สวยมาก
ใช่ไหมมีระบบ รี ทเวนตี้โฟร์ เป็นเทคโนโลยีที่ดูแลรักษาความปลอดภัยแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบเรียลไทม์ด้วย
Oh my gosh น่ารักมาก
โอ้ยข้างบนน่ารักมาก
ห้องมันดีอะบรรยากาศมันดีมากเลยนี่
ชอบไหม
ดีชอบที่แบบตื่นออกมาก็เห็นภูเขาเลย
ถึงแล้วส่วนกลางโครงการเขาใหญ่มากเราสามารถมาจ็อกกิ้งรอบโครงการก็ได้เก็บเลยหนู
อืม
เดินเล่นตอนเย็นบรรยากาศสูดบรรยากาศมองภูเขาทิวทัศน์แบบ landscape เงี้ยหนู Educational Playground
ชื่อเก๋นะ Educational Playground ใช่แล้ว
ใช่ นี่เหมาะกับเฮียมากเลยเพราะว่าเฮียยังเด็กอยู่ไปเล่นดีกว่า